แจมหันมาดิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพ
เอาดีๆอยู่ที่ไหนตอนนี้
ที่หาดใหญ่
อยู่ที่ห้าง
Perfect Chamber
เซ็นทรัลเฟสติวัล
Okay.
รู้จักไหม Perfect Festival ไม่เคยเห็นซาลาเปาจัมโบ้
คืออะไรนะขอดูหน่อย
ซาลาเปาจัมโบ้
เปรียบเปรียบ
เรากินกันเลย
ลองวัดดูกับหน้าดิ
Okay.
เปรียบเทียบกับหน้าดู
ได้ไหมขึ้นไปเอากล้องนั้นตอนชั้นไหน
ฉันรักเธอ
เอาดีๆ
ชั้นสี่
นี่เราก็มาอยู่ที่ ฟูจิ
Okay.
นี่ ขอเข้าก่อน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฟูเบะ
ฟูจิ
อันนี้ก็คือหนึ่งเอาเอาให้หมดร้านเลย
เดินมาก
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักน่ารัก
ช็อปมากจนเหนื่อยเลย
น่ารักนี่นะบ้ามาดูดิมียำสาหร่ายแต่อยากกินมากที่สุดก็คืออันนี้ อยากกินแซลมอน หิวแซลมอน
แจมขี้ไปแล้ว
แป๊บนึง
เอาชิมเอาแจมชิมดูอร่อยไหม
ร้อน
ร้อน
อืม อร่อย
Okay.
ร้อนดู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 สีหน้าเธอสิ
อืมอะไรอ่ะ
ข้าวหน้าหมูผัดซีอิ๊ว แจมชิมชิมสิ
อะไรเนี่ย
น้ำซุป
ขอชิ้นเล็กๆขอเป็นชิ้นเล็ก น่ากินอ่ะน้ำซุปน้ำซุป เตรียม ชิมนะ
น่าจะ
อืม อร่อย
Okay.
ลองอันนี้ ชิมน้ำซุปด้วยดีกว่า นี่ อืม อะไรเนี่ย โอ้แซลมอน แซลมอน โอ้ยเห็นไหมชูอีโอ้
โอ้
ไม่เลย
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ราว เล่นเลยเธอโทกาโป ต้องเก็บให้
แม่มันน่ากินอ่ะ นี่คือจะว่านะ
เอาแจมชิมดู
เตรียมจับ เตรียมจับ
ให้ชิมดูเหรอ
เดี๋ยวสิเราต้อง
ชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูก่อนแล้ว
จัด เนี่ยก็มากินช่วยกัน แต่เราต้องฉีกเนื้อ ถ้าไม่ฉีกไม่ได้
นี่ก็ได้
อะไรนี่
มาอีกแล
นี่นะนี่นี่นี่นะบาส
้ ว โอ้กินก้อนเท่านั้น
อยากกินให้ดูอีก
สลายนะบ้าสลาย
อืมอ
อร่อ
ร่
ย
อย แซลมอนยั่วๆจ้า
เป็นไง
อร่อย
มิโซบะเย็น
เฮ้ยลองชิมได้ไหม
อืม เอาแจมชิมให้แจมชิม
โอ้ อุ้ย ไม่พอ
อย่าไปจับข้างล่างอย่าไปจับข้างล่าง
เซ่
อ้าว อะไร
ก็ต้องกิน
อะไรเนี่ย อะไรแม่ เอามาให้
อ้อม
ใครเอามาให้น้อง
หลังจากกินเสร็จเป็นไงอิ่มไหมยัง
ตกเลยแม่ตอนนี้
อิ่ม
อ่าดูผลงาน เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่สนุกเลย
ทำไม
ไม่สนุก
ได้อิ่มไหม
ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม